วิทยากรนะครับ หัวข้อเสวนา นะครับ หัวข้อต่อไปเลยแล้วกันนะครับ เราจะพูดคุยกันนะครับ เรื่องน้ำท่วม น้ำแห้งแล้งน้ำใจ จะอยู่ได้ จริงๆหรือ วิทยากรเราพร้อมแล้วนะครับ วิทยากรเรานี่จะมีกองเชียร์มาด้วย <laughs> วิทยากรต้องมีกองเชียร์ด้วยนะฮะ เป็นตัวแทนทั้ง4ภาคนะครับ ที่จะมาพูดคุยนะครับ ที่จะมาพูดคุยเป็นตัวแทนของทั้ง4ภาคว่าทางออกในการจัดการกับวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ เหมือนคำทำนายเมื่อกี้เราจะรอดได้อย่างไรนะครับ ท่านแรกครับ จากภาคเหนือครับ ครูจ๊อกวีรยุทธ์สุวรรณทิพย์ครับ ขอเรียนเชิญครูจ๊อกครับ จากคนต้นน้ำนะครับ ครูจ๊อกนะครับจะมาพูดถึงเรื่องการปลูกแฝกทำฝายสู้ไฟ เอาน้ำเก็บลงไปไว้ในภูเขานะครับยังไงนะครับ อันนี้เป็นตัวแทนของภาคเหนือเป็นคนต้นน้ำนะครับ ภาคกลางครับ ผู้ใหญ่สมศักดิ์เครือวันครับ คนกลางน้ำครับ โอ้แฟนคลับกรี๊ดหน่อยครับ <laughs> เดินขึ้นเวทีไหวนะครับ ยังแข็งแรงนะหนุ่มขึ้นเยอะเลยนะครับผู้ใหญ่สมศักดิ์คนกลางน้ำน้ำมาเราก็สุขน้ำแห้งเราก็สุขแต่แล้งน้ำใจชักไม่สนุกนะครับอันนี้เป็นคนกลางน้ำอันนี้อยู่กับน้ำนะครับภาคอีสานครับ คุณหิ่งห้อยครับทินกรปาโทครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ โอ้โห ยังจะมีคนฟังเป็นพันคนครับ คนหาน้ำครับ ภาคอีสานคนหาน้ำนะครับขี้สีกคืออะไรเดี๋ยวท่านจะได้ยินนะครับขี้สีกตำน้ำตะบันน้ำสารพัดนะครับภูมิปัญญาของคนอีสานเรื่องการหาน้ำภาคใต้ครับผม นะครับดาบตำรวจนิรันดร์พิมลครับลุงดาบของเรานะครับ โอ้โหพกแฟนคลับมาเยอะไหมครับ คนสู้น้ำนะครับภาคใต้นะครับมาไวไปไว นะครับน้ำได้ร่อยจังหู้นะครับอันนี้เป็นนะครับของลุงดาบนะครับ ผู้ดำเนินรายการของเรา พักเดี๋ยว เราเรียนเชิญผู้ดำเนินรายการของเรานะครับพี่ประสานอิงคนันนะครับ ไปไหนแล้วครับ
เต็มเลยอ่ะ เจ็บพึบเลย ที่พัก
อ๋อลา กำลังลาพี่ฟองสนานอยู่นะครับ ยังต่อเนื่องอยู่ครับโหนยังคุยกันสนุกอยู่ <laughs> พี่ตู่ด้วยเหรอครับ พี่ตู่ด้วยเหรอครับ ต้องให้พี่ประสานเชิญเองนะครับครับขอเสียงปรบมือต้อนรับวิทยากรและผู้ดำเนินรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับสวัสดีครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับ วงนี้ผมยังไม่ทันตั้งตัวเลย <laughs> เขาชื่อวงอะไรเนี่ยอาจารย์เข้ม
อันนี้จับเข่าคุยกันครับน้ำท่วมน้ำแห้งแล้งน้ำใจจะอยู่ได้จริงๆหรือ
อันนี้
แล้วก็มีตัวแทนมาทั้ง4ภาคครับ
มีตัวแทนทั้ง4ภาคนะครับเอาภาคไหนก่อนเลยภาคเหนือก่อนเลยดีกว่า
ครับ ครูจ๊อบครับผม
เชิญครับครูจ๊อบ
ครับเรียน อาจารย์แล้วก็ผู้เข้าร่วมรับฟังทุกท่านนะครับ โอ้ยลูกศิษย์ผมอยู่ไกลมากเลย หนูๆพี่น้องกะเหรี่ยงครับขยับมานิดนึงนะกำลังใจขยับมาด้านหน้าเลยครับ
ขยับมาข้างหน้า มาร่วมให้กำลังใจกันหน่อยนะครับ
มาร่วมให้กำลังใจหน่อย นะครับ
ครูจ๊อบเอาจากสถานการณ์ก่อนก็ได้นะครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับหน้าแล้งจะเข้านี่
ที่จริงเมื่อ5 วันที่แล้วผมหนีไฟจากเชียงใหม่มาอยู่ชลบุรีครับ นึกว่าจะเย็นครับร้อนกว่าเดิมครับ แต่ว่าดีไม่มีควัน
หายใจได้ไหมครับตอนนี้ข้างบน
ตอนนี้เมื่อ สัก3 วันที่แล้วพายุลูกเห็บเข้าครับก็ จากภูเขาไฟก็เป็น ภูเขาอะไรดีภูเขาดำ <laughs> เพราะไฟไหม้แล้วมันดำหมดเลยนะ
ครับ
ทีนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ ผมว่า ชีวิตคนอยู่บนดอยนะผมเป็นคนอีสานเนาะที่จริงเนาะเป็นคนอีสานแล้วก็ไปอยู่ เชียงใหม่ได้ 5-6 ปีไปช่วยพระอาจารย์อยู่บนดอยคือเห็นวิถีการเอาตัวรอดของคนพี่น้องชาวเหนือมาตลอด และ ตอนที่ผมไปเนี่ยเนาะผมก็พยายามศึกษาประวัติศาสตร์ภาคเหนือว่าเขาอยู่รอดกันมาอย่างไร เขาสืบต่อกันมาเป็นพันปี ที่จริงภูมิปัญญาคนเหนือเนี่ยทุกชนเผ่าเลยเขาจะมีภูมิปัญญาในการจัดการน้ำ การจัดการชีวิตให้เข้ากับสภาพสิ่งแวดล้อมของเขาอยู่แล้ว อย่างเช่นคนปกากยอที่มากับผมเนี่ยที่ใส่ชุดสีขาวเนี่ยแสดงว่าเป็นผู้หญิงที่ยังไม่มีสามีนะครับใส่ชุดสีขาวนะครับถ้าสีดำหรือสีอื่นแสดงว่ามีสามีแล้วนี่เด็กนี้เด็กบริสุทธิ์นะครับสีขาวนะครับเด็กกะเหรี่ยงนะครับ ถ้าชุดสีดำสีแดงอย่าไปยุ่งกับเขานะฮะ ภูมิปัญญากากยอเนี่ยผมไปศึกษามาแล้ว เขามีคำสอนอยู่หลักๆอยู่ไม่กี่อย่างที่จะเป็นดำเนินชีวิต เขาบอกว่า กินน้ำให้รักษาน้ำ
อืม
ใช้ป่าต้องรักษาป่า กินปลาต้องรักษาป่าสามคำนี้ก็จบเลยครับเขาอยู่รอดกันมาเป็นพันปีครับปกากยอนะครับ เพราะนั้น แล้วก็คนเมืองเขาเนี่ยคนเมืองก็คือ คนล้านนา เขาก็มีภูมิปัญญาในการทำฝายเหมืองฝายนี่เป็นพันๆปีเหมือนกันครับตั้งแต่เป็นกฎหมายเลยนะครับเมื่อก่อนเนี่ยถ้าใครไม่ไปทำฝายร่วมกันกับชาวบ้านเนี่ยจะโดนปรับโดนไหมด้วยซ้ำไปและจะมีเขาเรียกว่า
ครับ
มาตรการคือไม่ให้ใช้น้ำงดการใช้น้ำ เพราะนั้นภูมิปัญญาเหล่านี้มีมาแต่เดิม เราจะเห็นว่า ภูมิปัญญาที่พันปีเหลืออยู่คือการทำข้าวไร่
อืม
พัฒนาการของคนเนี่ยเกิดจากการทำข้าวไร่ก่อน
ครับ
คือพันปีที่แล้วเขาก็ทำมาและข้าวนาเนี่ยเกิดทีหลังมาเพราะนั้นคนดอยเขาบอกเสมอว่า ปลูกกล้วยแค่30ต้น ไม่อดตาย นี่คนปากกยอบอกผมนะครับ และไม่ว่าคนเมืองคนปากกยอคนม้งคนอะไรเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการเอาตัวรอดของเขา คนเหนือก็เลยมาสรุปกันว่า ภูมิปัญญาที่เรามีตั้งแต่เดิมทั้งหมดเนี่ยมันหายไปได้อย่างไร ก็เลยไปคุยกันในวงคนเหนือว่า มันมีกระทรวงบางกระทรวงมาทำลาย
อืม
พัฒนาการกระทรวงมา100 ปีเนี่ยทำลายความเข้มแข็งของบ้านเมืองทำลายความคุณงามความดีของบ้านเมืองทำลายความพึ่งตัวเองของบ้านเมือง เพราะฉะนั้นกระทรวงแรกเนี่ยที่ทำลายความเข้มแข็งของชุมชนเนี่ย เท่าที่ไม่ได้ใส่ร้ายใครนะครับแต่ว่าเท่าที่ปรากฏการณ์มันให้เห็นและก็สถานการณ์มันเกิดขึ้น กระทรวงที่ทำลายความเข้มแข็งของชุมชนทำให้คนเมืองเหนือก็ดีคนใต้ก็ดีที่ไม่สามารถที่จะพึ่งตัวเองได้คือ กระทรวงมหาดไทยครับ กระทรวงมหาดไทยเป็นตัวที่ทำลายความเข้มแข็งของชุมชนเพราะชุมชนลอยกลายเป็นคนขอทานกันหมด
อืม
มีอะไรก็เอาไปแจกมีอะไรไปแจกแจกแจก ให้โดยไม่มีคุณค่าคนให้ก็ให้แบบให้ไปงั้นแหละคนรับก็รับแบบ ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีคุณค่าอันนี้ก็เลย เอาไปเอามาก็เลยขออย่างเดียวเลยพึ่งตัวเองไม่ได้ เมื่อก่อนถนนหนทางคนดอยไปทำเลยทุกวันนี้ยังมีอยู่นะครับบนดอย เวลาเขาจะ ขนข้าวเขาก็ต้องเอาจอบคนละด้ามเอาข้าวห่อไปรวมกันไปขุดถนนหนทางเข้าไปเขาไม่รออบตเพราะ
ครับ
รออบตตายเลยไม่ได้ขนข้าวแน่ไหมครับนี่ยังมีอยู่ แต่ถ้าอบตได้เจริญแล้วไม่มีทาง รออบตอย่างเดียวมันไม่มีทางไปขุดใช่ไหมฮะอันที่สองก็คือ ภูมิปัญญาของชาติ ในการพึ่งพาตนเองในการทำนาในการทำผ้าข้าวบ้านข้าวปลายาบ้านเนี่ยถูกทำลายโดยกระทรวงใดกระทรวงหนึ่งซึ่งผมเกี่ยวข้องคือเปิดโรงเรียนโฮมสกูลขึ้นมาด้วยกระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงศึกษาธิการตั้งมา100 ปีทำให้ภูมิปัญญาของชาติเราหายไปหมด เรื่องการพึ่งตนเอง เรื่องการทำนาเรื่องการทำผ้าเรื่องการทำบ้าน ให้หมดเพราะนั้นวัดพระดอยพระส้มจึงตั้งโรงเรียนขึ้นมาเพื่อจะสอนให้คนรู้จักตนเองรู้จักการพึ่งตนเองเนี่ย เด็กปกยอผม 4-5 คนฝึกใหม่เพราะตอนนี้เขากำลังโดนกระแสว่าเป็น คนปกากยอเนี่ย ทำเกษตรแล้วมันทุกข์มันจน มันไม่มีเงินมันไม่มีเทคโนโลยีเพราะนั้นคนก็เลยต้องเอาเงินและเทคโนโลยี ผมก็เลยพยายามอธิบายกับลูกศิษย์ผมว่า ตัวที่ทำลายให้คนเนี่ยไร้ศักยภาพแห่งความเป็นมนุษย์เนี่ยก็คือเงินกับเทคโนโลยีเพราะทุกคนไม่เคยพูดถึงโทษของเทคโนโลยีและเงินเลย ทุกคนพูดแต่ประโยชน์ ของเงินซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อได้ทุกอย่าง ประโยชน์ของเทคโนโลยีทำได้ทุกอย่างแทนคน สามารถย่นระยะเวลาได้ แต่ทุกคนไม่ได้พูดถึงโทษแห่งเงินและโทษแห่งเทคโนโลยีเพราะนั้น พอทุกคนเห็นแก่เงินดอยผมล้นหมดเลย